สวัสดีครับ วันนี้ครับวันนี้เสียงอาจจะแหบหน่อยนะ วันนี้จะมารีวิวนี่ครับ เจ้าถังน้ำมันเคลื่อนที่นะฮะ ได้ทำไว้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิธีทำนะรอบนี้คือแบบว่าเอามาให้ดูกันเลยครับว่าแบบว่าเอามาใช้จริงๆว่าเป็นยังไงก็เป็นถังที่ทำขึ้นมาเองครับ อ่าปั่นด้วยปั๊มสิบสองโวลต์นะครับ จริงๆนะปั๊มเนี่ยมันเลือกได้นะสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์อ่ามีให้เลือก มีให้เลือกมีให้เลือก <laughs> ขอแห้งแทนเนี่ย ก็นี่ครับ สามารถยกขึ้นใส่รถกระบะได้เลยนะ ไอตอนไม่มีน้ำมันมันก็เบาดีนะครับ เดี๋ยวเรามาจะมา test รีวิวนี่เดี๋ยวบอกละเอียดก่อนรอบกลาง ก็มี วัดระดับน้ำมันนะครับแล้วก็ แล้วก็มีก๊อกปิดเปิดฮะไว้ได้น้ำมันได้นะนี่ โอเค นี่ครับเวลาเราเติมมันครับ โอเค เติมเลยเติมเลยดีกว่า <coughs>
สักสักอึกไหมฮะ
เราก็ล้างถังล้างอะไรเรียบร้อยนะ
เอาอะไรไปลอง กล่องก็ได้เออนั่นก็ได้ เพื่อนปะ
นี่เสร็จแล้วก็นี่ก็ยังไม่เคยได้ลอง test อันนี้ test ครั้งแรกเลยนะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะ ระดับน้ำมันขึ้นปะ
ยังไม่ขึ้น ต้องเติมหลายลิตร
<laughs> มันเพิ่งไงยี่สิบลิตรเองอะ
มาแล้วปิมปริมแล้วปิมปริม
อ่า น้ำมันเราน้อยนะ โอ้ไม่เห็นเลยดีกว่า
ไม่ขึ้นเลยฮะ
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่แต่เห็นอยู่ตรงข้อ
อืม
นะ
โอเค
เยอะเลย
อ่าครับตอนนี้เราก็เตรียมแบตมาแล้วนะครับเราก็ใช้เป็น แบต จริงๆเราใช้แบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้ฮะก็ไหวครับนี้เราผมมีแบตลูกใหญ่ไงก็เลยเอาลูกใหญ่มาใช้ โอเคครับต่อระบบแบตเรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวดูความแรงครับ นั่นเห็นไหม ดูน้ำมันในถังอ่ะ อืม อืม เห็นไหมนี่นี่ครับ ไวมากๆนะ หมดแล้วเห็นไหม หมดแล้วนี่ หมดถังแล้วเพราะว่าตอนที่เติมไปก็เติมไปเท่านี้นะ โอ้โหแรงมากๆ แจ๋ว โอเคครับเดี๋ยวไปเติมใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวลองเทสอีก อืม ไม่มีสายไงก็เลยเลอะเทอะหน่อย มาเดี๋ยวลองเหมือนเดิม <coughs> เอานะ พร้อม โอ้โหโคตรแรง จริงๆถ้าน้ำมันมันเต็มมันจะไม่มีฟองแล้วนะ น่ะหมดแล้วเห็นไหม หมดแล้ว โคตรไวเลยครับ อืมตกใจหมด โอเคครับได้ลองเป็นที่เรียบร้อยรีวิวเป็นที่เรียบร้อย ก็ถ้าเพื่อนๆหรือใครสนใจครับไปไว้ท้ายรถกระบะนะ โทรมาสอบถามได้ครับถังไม่แพงครับไม่ถึงหมื่นนะ ก็จัดให้ตามนี้เลยครับเลือกได้ครับอ่าสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์หรือไฟบ้านครับใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างศูนย์เก้าแปดหกศูนย์สองศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ไลน์เบอร์นี้เลยครับ ชอบยังไงครับมีประโยชน์ยังไงโทรมาได้ครับจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนปั๊บ <coughs>